สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ NutTy ค่ะ วันนี้ก็กลับมาในช่วงเวลาที่แบบว่าเพอพบมากก็คือณเวลาตอนนี้คือไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า6 โมงเย็นแล้วจ้านั่นเองก็คือเอาง่ายๆว่าแสงจะหมดแล้วเพิ่งกลับเข้าบ้านมานะคะ ก็นี่6 โมงเย็นเอาง่ายๆว่าแสงจะหมดแล้วเพิ่งกลับเข้าบ้านมาเกิดจะถ่ายคลิปนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำการเห่อหรือฮอนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นการเห่อหรือฮออย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือเป็นในส่วนของ พัสดุกล่องนี้นั่นเอง ฮาแนว กล่องใหญ่มากหนักมากนั่นก็คือเป็นพัสดุนะคะ จากพี่นิ่มนะคะ นั่นเองก็คือเป็นพี่นิ่มก็คือเป็นคนดูของNutTyนั่นแหละค่ะ ถามว่าทำไมต้องเอามาเห่อเพราะว่ามันเยอะมากแล้วมันแบบอลังการงานสร้างฉันเปิดกล่องมาแล้วฉันกรี๊ดลั่นบ้านมากจริงกรี๊ดจนแม่ถามบอกว่าแกเป็นอะไรของแกนั่นเองนะคะ วันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ มาดูกันเลยดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้าง เอาโอเคนะคะ ขอเกริ่นถึงพี่นิ่มนิดนึงนะ อันนี้ขออนุญาตพี่นิ่มนะคะอุ้ยเสียงเด็กมันเสียงปวดจิตมากฉัน เย็นขนาดนี้แล้วสิไม่รู้จะเล่นอะไรกันนักหนาอย่างที่บอกค่ะวันนี้นะคะสำหรับในส่วนของพี่นิ่มนะคะ พี่นิ่มเป็นคนดูของNutTyนั่นแหละค่ะ ที่ติดตามกันมาเป็นปีแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ไม่เคยคุยกันไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย แต่อยู่ดีๆมีวันหนึ่งพี่นิ่มเขาไปเจอNutTyที่บน BTS น่าจะ BTS แบริ่งมั้งจากที่นั่นแหละประมาณนั้น ครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วเมื่อมาตอนต้นปีที่แล้วแล้วเขาก็ทักมาเขาพยายามหาอีเมลNutTyแล้วก็พยายามทักมาบอกเนี่ยพี่เจอน้องNutTyที่นี่นะคุยไปคุยมาคุยกันหลายเดือนมากจนถึงประมาณถึงปีนี้คุยกันแบบว่านานๆคุยกันทีส่งอีเมลคุยกันอะไรอะคุยกันนานมากอยู่ดีพี่นิ่มก็บอกว่าคือไปไปมาๆประจวบเหมาะอยู่ดีๆก็บอกว่าอุ้ยตายแล้วเราสองคนนามสกุลเดียวกันเลยจ้าคือNutTyนะคะนามสกุลวัชรเสถียรนั่นเองก็คือพี่นิ่มเขาก็นามสกุลวัชรเสถียรเหมือนกันทั้งตัวสะกดแบบที่เป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นแบบที่เป็นภาษาอังกฤษคือนามสกุลนี้มันเป็นนามสกุลพระราชทานซึ่งแบบว่านาม ตัวสะกดภาษาอังกฤษมันจะแปลกๆมันจะไม่อ่านตรงตัวแล้วมันจะไม่สะกดว่าเป็นวัชรเสถียรเพราะมันรู้สึกมันจะเป็นภาษาโรมันหรืออะไรเนี่ยตามที่ได้รับพระราชทานมาณตอนนั้นนะก็คือประมาณสรุปและสรุปง่ายๆเลยคือเป็นญาติกันนั่นเองแต่เป็นญาติสายไหนคนละสายนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่สรุปก็คือแบบว่าคือโลกมันเอาง่ายๆว่าโลกมันกลมมากแบบว่า เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าเราจะมีคนดูของเราที่เป็นแบบว่าเป็นญาติแบบที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วแบบอยู่ดีๆก็แบบเฮ้ยเขาเป็นญาติเราอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ Amazing World นั่นเองนะคะเพื่อไม่ให้การเป็นเสียภาพนานมากเลยจริงๆนะคะก็มาดูในกล่องแรกกันเลยดีกว่าคือต้องบอกว่า มา2กล่องกล่องละ1อาทิตย์ซึ่งเป็นอาทิตย์ที่นัดไม่อยู่กรุงเทพเลยคือส่งมาแล้วก็ใจตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากว่าฉันจะพี่นิ่มส่งอะไรมานะโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ที่ผ่านมาไปต่างจังหวัดมาไปนครสวรรค์กับอำนาจเจริญมาไม่ได้อยู่กรุงเทพเลยแล้วพี่นิ่มเขาส่งมาแล้วเขาก็นัดให้NutTyให้ส่งมาที่ออฟฟิศแม่นะคะเพราะว่ามันที่บ้านจะไม่มีคนรับไม่มีคนอยู่นั่นเองก็คือพยายามแบบให้ไปส่งตามออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเพราะว่า เนาะมันก็สะดวกกว่าอันนั่นเองก็คือกล่องพัสดุก็จะเป็นแบบ หน้าตาแบบนี้ผิดชื่อที่อยู่นิดนึง มีเขียนให้ด้วยนะส่งวงเล็บว่าฝากให้น้องNutTyนะคะน่ารักมากเลยพี่นิ่มขอบคุณนะคะ เปิดกล่องมาค่ะคือแบบ คือไม่เรียงลำดับนะว่าแบบอะไรก่อนหลัง แต่จะเรียงลำดับของที่กรี๊ดมากที่สุดเป็นอันหลัง โอเคปะ เดี๋ยวขอยืมเอื้อมนิดนึง โอเค <laughs> อ่ะค่ะ อย่างแรกนะคะที่มาในกล่องซึ่ง NutTy เชื่อว่าที่พี่นิ่มส่งอันนี้มาให้เพราะว่ารู้ว่า NutTy ใช้อยู่แล้ว แล้วก็เป็น my favorite ของทุกปีนั่นก็คือเป็น CeraVe PM นั่นเองค่ะ เป็นโลชั่นสำหรับทาตอนกลางคืนที่ NutTy ใช้มาตลอดนั่นเองนะคะสำหรับ normal to dry skin อันนี้ไม่ต้องพูดเลยมาก เป็น my favorite ตลอดปีตลอดชาติไม่เคยเปลี่ยนใจยังใช้ตลอดเหมือนเดิมนะคะรักมากจริงๆ ซึ่งแบบขอบคุณนะคะอ่ะอันต่อไปนั่นก็คือเป็นนี่ค่ะ Lucas Papaw Ointment ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอะไรนะ เป็นปาล์มจากมะละกอใช่ปะอันนี้ก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันแต่รู้ว่ามันค่อนข้างดัง แต่ก็ยังไม่เคยใช้ เขาบอกว่าขนาดอันนี้คือ25 กรัม พี่นิ่มบอกว่ามันมีไซส์ใหญ่ที่เป็นกระปุกด้วยซึ่งแต่คือบอกว่ามันใช้นิดเดียวอ่ะ คืออยู่ได้เป็นชาติเขาบอกแค่หลอดเนี้ยอยู่ก็อยู่เป็นปีเป็นชาติเลยเหมือนกันนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวไว้จะลองดูแล้วจะมารีวิวให้ดูนะกันนะคะว่าเลิศยังไง อ่ะ ต่อไปเลยนั่นก็คือเป็นอันนี้ SD นะคะ Steam Hair Pack นั่นเอง อันนี้ไม่เคยใช้แต่เคยได้ยิน ชื่อเสียงเรียงนามมาค่อนข้างพอสมควรนะคะ เป็นหน้าตาซองเป็นแบบนี้ คือเป็นอันนี้จะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนประมาณแบบเป็นทรีทเมนต์นะคะแบบทรีทเมนต์ที่แบบว่าพกพาสะดวก ปกติเราไปร้านทำผมเราต้องใช้เครื่องอบไอน้ำใช่ไหมอันนี้จะเหมือนแบบว่าเป็นทรีทเมนต์อยู่ในเนี้ย แล้วก็เป็นแบบว่าหมวกอบไอน้ำให้เลย แล้วก็มีทรีทเมนต์ผสมนี้ แล้วก็แบบว่าใช้วิธีการนู่นนี่นั่น เดี๋ยวอันนี้จะมาเป็น first impression ให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง เพราะว่า NutTy อันเนี้ย NutTy ก็เคยได้ยินมาบ้างแล้ว แต่ยังไม่เคยทราบ detail ข้อมูลว่าใช้แล้วจะเป็นยังไงอะไรนู่นนั่น แต่ก็คือพอทราบมาบ้าง เคยได้ยินมาบ้าง ก่อนที่จะมาเห็นตัวจริงว่าเออมันทำอย่างนี้นะทำนู่นนี่นั่น ราคารู้สึกจะมาประมาณหลักร้อยอะค่ะ ประมาณนะ500-600มั้งถ้าจะไม่ผิดต่อแผ่นอันนี้ข้อมูลไม่แน่ใจว่าประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวไปหาข้อมูลให้ดูอีกทีเนาะ อันนี้เป็นห่อที่มาแบบใส่ถุงซิปล็อกมาให้อย่างดีอะเป็นอีที่เป็นถุงซิปล็อกแบบเนี้ย ก็คือเป็นน้ำยานี่ค่ะ น้ำยาล้างเล็บของ Skin Food นั่นเอง Skin Food Nail Lacquer Remover นั่นเองนะคะ ให้มันทั้งหมด 3 ขวด ซึ่งเป็น Remover ของ Skin Food ที่ NutTy เคยใช้อยู่แล้วนานมากแล้ว เคยใช้ตั้งแต่ Skin Food เข้ามาในบ้านเราแรกๆค่ะ ก็เคยใช้มาก่อนแล้ว ก็ขอบคุณอีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบทำเล็บอยู่แล้ว ทาเล็บตลอดเรื่อยเปื่อยนะคะอ่ะต่อไปเลยอันนี้ ไม่เคยเห็นไม่เคยใช้มาก่อน ตอนแรกก็งงว่าคืออะไรวะ <laughs> พออ๋อมันคือกระดาษทิชชู่นั่นเองค่ะ คือห่อใหญ่มากห่อขนาดเนี้ย อะไรมันชื่อว่าเทมโพเทปโปเทมโพสักอย่างนั่นเองค่ะ เป็นกระดาษทิชชู่สัญชาติเยอรมัน แต่อันนี้เป็น packaging ที่ผลิตที่ฮ่องกงนะคะ ก็คือพี่นิ่มเขาบอกว่าอันเนี้ยมันใช้ดีเขาแนะนำบอกว่าเป็นกระดาษเช็ดหน้าที่ดี แต่ NutTy ลองใช้ไปแล้วห่อหนึ่งอันเล็กๆอันเล็กๆอ่ะอันนี้ เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่อะแก มันแบบ หอมมากเป็นแบบกระดาษเช็ดหน้าที่แบบกลิ่นสตรอเบอรี่แต่แผ่นเขาค่อนข้างหนานิดนึงนะคะคือแผ่นแบบ หนามากและใหญ่มากคือนะประมาณต้องฉีกประมาณแบบครึ่งหนึ่งแล้วเอามาซับหน้าทีหนึ่งอะค่ะก็คือเอาง่ายๆว่าเอาเป็นกระดาษที่เอาไว้เช็ดหน้าระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณอีกเหมือนกันที่แบบ กระดาษทิชชู่ก็ส่งมาให้น้องเนาะส่งมาให้ทุกอย่างเลยครบอย่างต่อไปมาในห่อนี้นั่นเองนะคะนั่นก็คือเป็นในส่วนของ อันนี้ Bioderma นั่นเองนะคะเป็นสเปรย์น้ำแร่ของ Bioderma 2ขวดนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าในไทยมีขายไหมแต่พี่นิ่มบอกว่าสเปรย์มันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงมันจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่อันนี้มันจะคล้ายๆ Avène ที่นัตตี้เคยใช้อยู่ที่มินัตตี้มีขวดใหญ่ๆค่ะที่เคยพูดถึงไปแล้วเนาะใน My Favorite สักอย่างอ่ะน่าจะอารมณ์ประมาณนั้นแต่ก็ยังไม่ได้ลองใช้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวลองใช้เป็นยังไงเดี๋ยวมารีวิวให้ดูแล้วกันนะคะ มาถึงอย่างสุดท้ายที่มาในห่อนี้ ห่อเป็นห่อกระดาษของตรีตอนแรกฉันก็แบบตุ้มตุ้มต่อมตบมากคืออะไรวะ เปิดออกมาแล้วกรี๊ดมากเอาแบบว่ากรี๊ดใช้คำว่ากรี๊ดเลยจริงๆเพราะว่ามันคือนี่เลยค่ะ จิวสจวตจ้า กรี๊ดมากบอกเลยตรงๆบอกว่า oh my god ก็คือ Blush Blossom นั่นเองนะคะ Duo Cheek Color นั่นเองนะคะก็คือเป็น Jil Sauteurs รุ่นแรกที่ออกมาเป็นบัตรปัดแก้มที่ฮิตมากๆนะคะนั่นคือ Mix Blush นั่นเองแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เพิ่งออกมาตอนหลังนะคะนั่นก็คือเป็นBlush Blossom Duo Cheek Color อย่างที่บอกค่ะก็คือเป็นปัดแก้มในรูปแบบฝุ่นของ Jil Sauteurs นั่นเองคือ รู้ๆกันอยู่ดีนะว่าแบรนด์นี้เป็นแบบงานแพ็กเกจเลอค่านั่นเองอันนี้ยังไม่ได้ลองใช้เดี๋ยวอาจจะมาทำคลิป first impression ให้ดูไหมแบบ first impression อะไรอย่างเงี้ยให้ดูแบบดูกระแดะมากเลยนะ แล้วเขาทำคลิปเดี๋ยวเราจะลองคิดเป็นชื่อภาษาไทยก่อนว่าใช้ชื่อภาษาไทยว่าอะไรดีนั่นเองนะหรือใครมีความคิดเห็นไงคอมเมนต์ใต้ล่างค่ะแนะนำกันมาค่ะก็จะทำเป็นคลิป first impression นั่นแหละค่ะว่าใช้แล้วเป็นยังไงคืออย่างอันนี้ยังไม่ได้แตะยังไม่ได้ลองเล่นเลยเพราะว่าไม่ได้อยู่กรุงเทพไม่ได้แตะของคือแกะของมาแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมนั่นเองนะคะเพื่อมาทำคลิปเปิดกล่องให้ได้ดูในนี้ก็คือเป็น2สีนี้เบอร์ที่นัตตี้พี่นิ่มให้มาเป็นเบอร์1นะคะ ชื่อสีนะคะ Romantic Sweet Peach นะคะเบอร์1นั่นเองเป็นสีที่เป็นชมพูเข้มกับชมพูออกแบบนี้นะคะ อันนี้มันมีกระดาษเขานะไม่กล้าแกะเพราะว่าน่าจะแบบมันเป็นตัวกันไม่ให้มันหกนั่นเองอะเพราะยังไม่ได้ใช้ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงที่เป็นแถมมา Jil Sauteurs น่าจะรู้จักกันนี้ก็คือในส่วนของแปรงซึ่งเป็นแปรงที่แถมมาให้ผมไปพกพาแต่เขาพูดกันว่านะเขาว่ากันว่ามันใช้ดีนั่นเองนะคะก็เป็นลักษณะแบบนี้ น่ารักมากคือแบบ อันนี้เป็นชิ้นที่กรี๊ดมากเลยจริงๆแบบพี่นิ่มไลน์ไปถามพี่นิ่มแบบโอ้ยกรี๊ดมากจิวสจวตนั่นเองนะคะอ่ะโอเค หมดไปแล้วสำหรับกล่องแรกมีอีกกล่องหนึ่งอย่างที่บอกค่ะเป็นกล่องอันนี้เป็นกล่องหนึ่งแล้วก็มีอันนี้อีกกล่องหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งแกะไปแล้วเพิ่งจริงๆเพิ่งเปิดเมื่อคืนบอกว่าเปิดเมื่อคืนเพราะฉันเพิ่งกลับกรุงเทพมาเมื่อคืนนะคะนั่นเองก็คือเป็นอันนี้เหมือนเดิมฝากให้น้อง NutTy นะคะคือพี่นิ่มแบบน่ารักมากอะดูแบบเห็นนะมีงานแววงานไปปิดก่อนมีงานแววตลอดนะจ๊ะชี โอเคก็เป็น ต้องเอื้อมไปหยิบเพราะว่ามัน โต๊ะฉันรกมากบอกเลย ก็คือเป็นถุงอันนี้เป็นถุงอีโตดี้เฮาจริงๆพี่นิ่มบอกว่าจะส่งมาให้ตั้งแต่ทีแรกแล้วทีเดียวเลยจบแต่คือเนื่องจากว่าพี่นิ่มบอกว่ามันเยอะแล้วเขาบอกว่าส่งทีเดียวมันไม่หมดเขาก็เลยเดี๋ยวทยอยส่งมาให้ซึ่งตอนแรกเราก็บอกว่าแค่กล่องเดียวก็พอแล้วมาอีกกล่องนึงก็เยอะอีกแล้วก็กรี๊ดอีกนั่นเองค่ะจีซาโจไม่พออันนี้กรี๊ดขึ้นไปอีกนะคะ มาอย่างแรกเขาบอกเป็นขนมแบบว่าอยากให้เอาไปชิมดูซึ่งเป็นอะไรที่นัทชอบอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่ล่าสุดนี้พ่อ NutTy เพิ่งไปญี่ปุ่นมาก็ซื้อมาฝากเหมือนกันซึ่งฉันก็กินอยู่คนเดียวเลยนะ <laughs> นั่นเองนะคะนั่นก็คือเป็นคิทแคทชาเขียว นั่นเองเป็นกล่องที่เป็น ลายซากุระรู้สึกว่ามันเป็นกล่องพิเศษหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเหมือนเขาพูดกันก็ขายกันแพงอยู่นะเขียนด้วยนะว่าเอาเข้าตู้เย็นได้นะก่อนแกะทาน ขอบคุณนะคะ เป็นขนมนั่นเอง ซึ่งแบบชอบอยู่แล้วคิทแคทชาเขียว แล้วก็มาถึง นะอันนี้นางบอกแล้วว่าไม่เยอะจ้ะไม่เยอะแบบเบาๆเป็นขนมอะไรเงี้ยนิดหน่อยบอกเกินมาให้แต่ไม่บอกหมดนะว่ามีอะไรซ่อนอยู่นั่นเองก็คือเป็นอันนี้เป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางค่ะ ของ X B เป็นแบรนด์สัญชาติยุโรปหรืออเมริกาสักอย่างไม่รู้ แต่เคยได้ยินชื่อเป็นแบรนด์แบบว่า ก็เป็นแบรนด์เนมอะ X B นั่นเองนะคะก็เป็นกระเป๋าเครื่องใส่เครื่องสำอางซึ่งแบบ โอเคเลยแต่ก็อารมณ์เหมือนแบบกระเป๋าใส่ดินสออยู่นะแต่ก็ใส่เครื่องสำอางได้อยู่ประมาณนี้นะคะ เปิดมาข้างในก็กรีสลบ ฉันขอใช้คำว่ากรีสลบจริงๆแบบมาดูในห่อนี้ซึ่งแบบเป็นห่อที่ฉันแบบกรีดมากจีซอจัวกรีดแล้วกล่องนี้ฉันกรีดขึ้นไปอีกนั่นเองนะคะนั่นก็คือเป็นตัวนี้เลยคือแบบเห็นแค่กล่องฉันก็กรีดแล้วอะไม่ต้องดูนะเพราะฉันเห็นฉันกล่องฉันรู้เลยว่ามันคืออะไรนั่นเองนะคะนั่นก็คือเป็นตัวนี้เลยถ้าแนวเห็นกล่องสีน้ำตาลนี้ไหมรู้แล้วแค่เห็นกล่องแค่นี้ฉันรู้แล้วนั่นก็คือเป็นแบรนด์ Hourglass นั่นเองนะคะ นี่ นั่นก็คือเป็น Ambient Lighting Palette นะคะนั่นก็คือเป็นแป้ง Ambient ของ Hourglass ที่ฮอตฮิตติดลมบนมากมีโน้ตมาให้ด้วยว่าเป็นของใหม่นะจ๊ะลองปัดดูสียังไม่ได้ใช้มอบให้ NutTy ไปรับไปเลี้ยงดูต่อนะจ๊ะ นั่นเองจากพี่นิ่มนะคะขอบคุณนะคะอยากจะบอกพี่นิ่มว่านะคะว่าถ้าถึงจะปรับไปแล้วขุดไปแล้วแต่ยังมีอยู่หนูก็เอาค่ะ เพราะมันของฟรีนั่นเอง ซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่เราอยากได้มาตั้งนานแล้วแต่ทำใจซื้อไม่ลงเพราะราคาสูงมาก คือ pre-order กันราคารุนแรงมากแบบ 2,500 อย่างเงี้ยแบบตลับนึงอะ2,500แพงเวอร์มากแบบทำใจไม่ได้บอกเลยว่าทำใจไม่ได้ จะฝากประชาชนก็ฝากไม่ได้สักทีแล้วก็นั่นอะคือหลายอย่างแต่แบบยังทำใจซื้อไม่ได้เพราะราคามันค่อนข้างสูงนิดนึง นั่นก็คือเป็นแป้งสามหลุมของ Hourglass นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นแป้งยอดฮิตที่เป็นแบบ ตลับที่แบบเลอค่าอมตะนิรันดร์กาลนั่นเองที่แบบหลายคนกรีดร้องนะคะ ก็คือเป็นทั้งหมด 3 สี Dream Light นะคะ Incandescent Light นะคะ แล้วก็ Radiant Light นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นแป้ง finishing ของ Hourglass นั่นเองนะคะที่โด่งดังมาก แล้วก็ราคาก็ นิดนึงเนาะซึ่งแบบราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงก็ นะขอบคุณพี่นิ่มอีกครั้งนะคะกราบว่าที่อุตส่าห์ส่งมาให้นั่นเองค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ เอามาเห่อให้ดูกันเล่นๆว่า เฮ้ย มีคนส่งของให้ฉันนะ เออ จะมีคนด่าไหมว่าก็ขี้อวดเนี่ย คือจริงๆไม่ได้มาอวดหรอกก็มาทำให้ดูเพราะว่าช่วงนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไร เพราะว่ายุ่งมากจริง อยากทำคลิปแต่งหน้านะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ คือเห็นมาที่มาวันนี้มาถ่ายยังใช้เวลาแบบ6 โมงเย็นเพิ่งกลับมาบ้านอะไปทำธุระมาแล้วกลับมาต้องแบบมีเวลาว่างพอดีพอมีแสงนิดๆหน่อยๆก็ทำคลิปได้อะไรเงี้ย ก็คือเอามาแบบเห่อให้ดูให้ฮอกันให้ดูให้หายากใครอยากดูรีวิวอะไรบอกมาค่ะ เดี๋ยวรีวิวให้แต่แน่ๆค่ะ เดี๋ยวจะทำอาจจะทำเป็นคลิป first impression บางตัวอะไรให้ดู หรือว่าใครสนใจตัวไหนพิเศษคอมเมนต์มาถามกันคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวจะตอบให้แล้วกันนะจ๊ะ ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็บอกกันมาข้างล่างนะจ๊ะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เอ้ย ทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ ก็ขอบคุณพี่นิ่มอีกครั้งนะคะ ที่กรุณามากใช้คำว่ากรุณามากจริงๆนะคะ ที่ส่งของมาให้NutTy ทั้งหมดทั้งมวลซึ่งมูลค่ามันก็ค่อนข้างเยอะอยู่อะซึ่งแบบเป็นคนที่ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนแต่อยู่ดีก็ส่งของให้แบบว่า <gasps> คือแบบ <gasps> โอ้ my god นั่นเองนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ